วันนี้จะเป็นวันที่เราทดสอบระบบ Bike Fitting แบบใหม่นะครับ เป็นของ Bikefitting.com แล้วก็ของ Velogicfit สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน TriHub นะครับ แล้วก็ในวันนี้เราจะมาทดลองระบบ Fitting ระบบใหม่ของ Bikefitting.com นะครับ โดยเราจะใช้งานคู่กับ Velogicfit นะครับ และในวันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญเป็นน้องสาวคนเก่งของผมเองนะครับ น้องปอนะครับ เอสวัสดีหน่อย hello
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่กี้เนาะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือระหว่างที่พี่กี้ทำการวัดตัวนะครับ เพื่อเอาค่า initial ไปใส่ในโปรแกรมของ Bike Fitting เนี่ย ก่อนหน้านี้เราได้ทำการ cloning เนาะเป็นการใช้ตัว เอ็กซ์ วาย ทู เนี่ย นะครับในการ cloning รถจักรยาน ของน้องปอเนี่ยนะครับใน position ที่เขาใช้ขี่อยู่ปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็เราก็ได้ค่ามาแล้วนะครับ ซึ่ง หลังจากได้ค่าตัวนี้มาแล้วเนี่ยเราก็จะเอาค่าในจักรยานคันเก่าของน้องปอเนี่ย
ไม่เป็นไรครับจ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 ับเลยกำกำ
ทำการโคลนนิ่งเข้าไปอยู่ใน
ไม่ต้องอ่า
เจ้า ทรี ดี Pedal Analyzer Fit Bike ตัวนี้นะครับ
ค้าง ไว้นะฮะ
ซึ่งมันก็จะทำงานเป็นเอ่อเป็น Fit Bike ตัวหนึ่งแหละ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษของมันก็คือนอกจากที่มันเป็น Fit Bike แล้วเนี่ย มันสามารถให้ค่าตัว Pedal Analysis ซึ่งมันจะบอกเวกเตอร์แรงต่างๆ ที่เรากระทำลงบน ลงบนบันไดนะครับ ในขณะที่เราปั่นทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าไอการที่เรา fitting ปรับเบาะปรับ position ต่างๆ ไปได้แล้วเนี่ย มันได้ผลหรือว่ามันมีค่าที่มันดีขึ้นอย่างไรนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราได้ค่าต่างๆ ที่เราวัดด้วยเครื่องจิกแล้วเราก็จะลองเอามาค่าต่างๆเนี่ยมาใส่เข้าไปใน ในโปรแกรมนะครับ ซึ่งตัวแดงๆเนี่ยมันจะมีมีค่าที่บางตัวอาจจะไม่เกี่ยวกับมากกว่า average อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นเตือนให้เรา cross check เฉยๆนะครับ ซึ่งเราได้ทำการ cross check หมดแล้ว ก็ ใส่เข้าไป จากนั้นเราก็จะได้ handlebar center กับ saddle center เอ็กซ์ วาย คร่าวๆนะครับ ก็คือตำแหน่งของ saddle กับ handlebar ที่เราสามารถเอาไปใส่บนรถจริงได้เลย ซึ่ง process เนี้ยในกรณีของคนที่ยังไม่เคย ขี่รถไตรหรือคนที่ยังไม่มีรถมาก่อนเนี่ย เราก็จะได้ค่า initial คร่าวๆ ไปใช้ในการ set up รถก่อนทำการ fitting จริงนะครับ เดี๋ยวเราลอง แล้วก็อยากให้ลองดูตัวนี้อีกนิดนึงอ่ะลองลองปั่นไปก่อน เนาะ อ่ะเราลองปั่นไปเรื่อยๆ ปกติใช้เราใช้หน้าจอน้ำหนักอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะเวลาปั่น ดู power ไหมบนบน Zwift อะไรอย่างเงี้ยใกล้เคียงไหมร้อยหนึ่ง
ร้อยเก้าสิบค่ะ
อ่า เก้าสิบอ่าลองลองปั่นให้ใกล้เคียง อันนี้คือรอบขา อ่าฮะ อ่าอันนี้น้ำหนักประมาณ เก้าสิบ รอบขาประมาณ แปดสิบละอือฮึ ทีนี้วงสองอัน Braking force หรือว่าไอ้ effective force ratio เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบห้า ถึง บวกลบ สามสิบห้า ถึง สี่สิบ ซึ่ง เราควรปรับ average มาได้ให้ หกสิบ
อ่า
เออเราจะทำให้ค่าตัวนี้เพิ่มได้ก็คือเราก็เราก็จะต้องการปรับ position หรือว่ากับเทคนิคการปั่นนะฮะเพราะฉะนั้นเราเราจะว่ากันด้วย position ก่อน ซึ่งเราไม่ต้องไปทำอะไร
ค่ะ
ของฟรีนะครับ ตัว น้ำหนักที่กดลงบน
มันก็เอาสองอันมา compare ตัวบันไดเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าหลุดออกไปให้บีบเข่าเข้ามานิดนึงข้างขวา ข้างเยอะไปอ่าเนี่ยประนิดนึงอ่าประมาณนี้ครับอ่าเนี่ยเนี่ยอ่า นี่โอเค เพราะว่าขาข้างซ้ายข้างขวาพอจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นข้างขวาเนี่ย พอเรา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 เสีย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 ทรงเนี่ย ให้เรานึกขึ้นได้ว่าบีบเข่าเข้ามานิดนึงเพื่อแก้ปัญหาในการควง ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เมื่อกี้ที่ใส่ power ไปค่าก็ได้บันทึกไปหมดแล้ว ประมาณนี้นี่คือค่าที่เรา fitting ผลสุดท้ายออกมาเปรียบเทียบระหว่าง Velogicfit ซึ่งให้ได้ค่า position ของ angle ต่างๆแล้วสุดท้ายมาเทียบกันว่าดีจริงไหมมาดูการกดอีกทีหนึ่งเพื่อให้หาหาค่า position ในการให้ power ของมัน นะครับนี่คือการ analyze ของสองอันที่เป็นเป็นผลสำเร็จที่ที่เราที่เราเลือกมา วันนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะกับได้เข้ามา test วันนี้
ดีค่ะเหนื่อย
<laughs> ตามแผนนะอืม
ก็ ก็ได้ได้เห็นความต่างนะคะว่าแต่ละ position เนี่ย performance การปั่นนี่เปลี่ยนเลยความรู้สึกก็เปลี่ยนเลยบางอันความรู้สึกเนี่ยยังไม่ทันรู้เลยแต่ ผลมันออกมาในจอเลย <laughs> ว่ามันต่าง
เหมือนเหมือนคำพูดที่ที่ปอบอกไปว่า ถ้าคนเราจะเชื่อว่ามีโรคมีอะไรเงี้ยดูจากค่าเลือด
ใช่ผลเลือดดูจากค่าเลือดนี่เหมือนค่าเลือดค่าเลือดฟ้องทุกอย่าง
อืม ครับ
นะคะ
แต่ก็ต้องนับว่าเป็นเป็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ที่เราลองเอาตัว Pedal Analyzer กับตัว Velogicfit มาใช้คู่กัน แต่ว่าตามแผนที่คิดไว้ก็คิดว่าค่อนข้างได้ผลเนาะเพราะว่ามันมีการมีการปรับใช้ Velogicfit มาก่อนเพื่อดูองศาต่างๆในร่างกายว่ามันเข้าเข้ากรอบที่มันโอเคแล้วเนี่ยแล้วก็มา คุยกันถึงเทคนิคการปั่นเนาะซึ่งมันก็ตอบโจทย์ว่าในตัว pedal analysis ว่ามันค่ามันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเนาะโดยที่ที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นที่พี่ชอบนะพี่ชอบตัว
ค่ามันดีขึ้น ชัดมาก
left right balance ที่แบบว่าตอนตอนแรกๆมันแกว่งถึงแบบเจ็ดสิบ สามสิบ หกสิบ สี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันมันตอบเลยว่าอ๋อห้าสิบ ห้าสิบแล้ว เท่ากันอะไรเงี้ยซึ่ง มันมีขาที่มันความยาวไม่เท่ากันต่างกันสี่มิลเนาะแต่เราก็
เท่ากัน
compensate ว่ายอมให้ ปรับหลัก R ลงมาต่ำกว่านิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้ให้ให้ขวามันทำงานได้เต็มที่ชดเชยขึ้นมาอะไรเงี้ย
อย่างที่เสริมเข้าไปว่าที่เราคุยกันว่าปรับกันทีละมิลทีละมิ
อืม
พิลมีน
ลปอรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
รู้สึกยังไม่มากแต่บนจอเนี่ย
บนจอมันเปลี่ยนเยอะนะเออโอเค
มันเปลี่ยนเยอะ แค่มิลเดียวเนี่ยเห็นเยอะมาก
อืม
คือในความรู้สึกอะเรายังยังไม่ได้รู้สึกมากแต่ผลมันแสดงออกชัดมากค่ะ
อืม ได้ขอบคุณน้องปอนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เร็วๆนี้ขอบคุณครับเย้
ขอบคุณพี่บอสค่ะขอบคุณพี่กี้ค่ะ
มาดูผลดีกว่าตื่นเต้นอ่ะ
ขอบคุณค่ะ